Easy E-Receipt นั้นเป็นมาตรการลดหย่อนภาษีที่ให้สิทธิประชาชนผู้เสียภาษีทุกคนนะคะ เอาค่าใช้จ่ายค่าซื้อสินค้าและบริการภายในประเทศ มาลดหย่อนภาษีได้ตามจริงสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทค่ะ แต่ว่าก็จะต้องมีใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบแบบอิเล็กทรอนิกส์ของกรมสรรพากรนะคะ แต่ก็จะยกเว้นบางรายการเหมือนกันที่ ให้ใช้สิทธิ์ได้แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม อย่างเช่นค่าหนังสือ หนังสือพิมพ์ นิตยสาร ค่าสินค้า หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์หรือว่า โอท็อป ที่ลงทะเบียนกับกรมการพัฒนาชุมชนแล้วค่ะ โครงการจะเริ่มต้น หนึ่ง มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะคะ ส่วนสิทธิประโยชน์ให้หักลดหย่อนค่าสินค้าหรือบริการปี หกแปด ก็จะเอาไปยื่นแบบภาษีต้นปี หกเก้า ตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท แต่ก็มีสินค้าที่ไม่เข้าข่ายลดภาษีอย่างพวกค่าซื้อสุราเบียร์ไวน์ ค่าซื้อยาสูบ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ เรือ ค่าน้ำมัน แล้วก็ก๊าซสำหรับเติมยานพาหนะ ค่าสาธารณูปโภค น้ำประปาไฟฟ้า ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าบริการ แล้วก็เบี้ยประกันวินาศภัยค่ะ นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยนะคะว่ามาตรการดังกล่าวจะเสนอให้ครม.พิจารณาสัปดาห์หน้าและจะเสนอครม.พิจารณากำหนดเป้าหมายเงินเฟ้อปี หกแปด ไว้ที่กรอบ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ค่ากลางอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ด้วย สำหรับภาพรวมของเศรษฐกิจไทยคาดว่าไตรมาส สี่ ปีนี้จะขยายตัว สี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้ทั้งปี หกเจ็ด จี ดี พี ไทยอาจจะขยายตัวได้ที่ สองจุดเจ็ด ถึง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สูงขึ้นกว่าปี หกหก ที่ขยายตัวที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ปีหน้าก็คาดการณ์คาดหวังว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวได้ที่ร้อยละ สาม ถึง สามจุดห้า โดยการผลักดันภาคท่องเที่ยวที่คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทยในปีหน้ารวมๆ สี่สิบ ล้านคนนะคะ ก็จะสูงกว่าปีนี้ที่คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบหก ล้านคน รวมถึงน่าจะได้แรงสนับสนุนจากการบริโภคที่สูงขึ้นด้วย ภาคส่งออกขยายตัว ที่สำคัญไทยจะได้รับแรงหนุนจากการลงทุน โดยเฉพาะที่เข้ามาผ่านช่องทาง บี โอ ไอ ค่ะ